อร่อยเลย
กดชานะคะ มะนาวน้ำเยอะเนาะ มะนาวลูกนี้น้ำเยอะดี สะกิดเกลือนิดนึงนะคะ มือใหม่นะคะ มือใหม่ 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 แล้วเอาน้ำแข็งใส่เพิ่มค่ะ วางมะนาวนะคะ ปิดฝา อุ้ยน่ากินมาก แก้วนี้ 25 บาทเองนะคะ ฝีมือแป้งเองนะคะทุกคน
เดี๋ยวลูกค้าจะชิมนะคะ
อันนี้ลูกค้าชิมนะคะ ลูกค้าซื้อเองชิมเองนะคะ
อร่อยปะ
อร่อยมาก